เขาบอกกับฉันว่าถ้าฉันลองสิ่งนี้แล้ว มันจะทำให้ฉันรู้สึกดี และพบเจอกับโลกใบใหม่ที่ดีกว่าเดิม <sighs> แต่ความจริงแล้ว
ช่วยด้วยค่ะมีคนช็อกหมดสติค่ะ ตายไปซะ
หยุดยาก่อนสาย แค่พูดว่าไม่ เพื่อชีวิตที่ปลอดภัยจากยาเสพติด